สาธุสาธุครับผม ครับผมสาธุสาธุครับผม แต่น้ำเอามือแต่น้ำครับเอามือแต่น้ำถวายมือแต่น้ำก่อนครับผมสาธุสาธุครับผม ครับผมสาธุสาธุครับผม วาง ครับจับจับ จับน้ำถวายครับยกน้ำถวายครับผมยกน้ำถวาย ครับผมยกไม่ได้แต่เอาก็ได้ครับแต่เอาก็ได้ยกไม่ได้แต่เอาครับผม ครับ ครับผมเอาติดกันเลยครับมาติดกันเลยครับผม ครับผมครับผมสาธุยกยกครับยกน้ำครับยกน้ำสาธุสาธุครับผม ครับผมเอาหมวกเอาหมวกออกไม่ได้ไม่ได้หลวงตาไม่เหยียบอะไรทั้งนั้นครับผมถวายน้ำถวายแต่น้ำครับ ครับผม สาธุสาธุครับผมสาธุครับ สาธุครับสาธุครับ สาธุสาธุครับผมสาธุครับ ครับสาธุครับ แต่น้ำนะครับแต่น้ำนะครับสาธุครับผมแต่น้ำครับผม
ที่บอกว่าให้กลับกล้องให้ ยกตอนนี้เราได้เห็นหน้าด้วยนะครับเนาะ จ้างท่ายางนะครับเนาะ สาธุสาธุครับผม ที่ติดตาม
วางมือถือนะครับวางมือถือครับวางลงพื้นเลยครับวางลงพื้นครับผม
พี่วางไว้ก่อน ยกยกน้ำด้วยพี่ยกน้ำถวายสาธุครับผมนะครับสาธุครับแปลภาพ ครับแปลภาพ ครับผม น้ำอยู่ที่ด้านหลังรับนะครับแต่พวงมาลัยนำไปไหว้พระได้เลยนะพี่เนาะ พวงมาลัยนำไปไหว้พระที่บ้าน รถได้เลย
วางมือถือครับวางมือถือลงพื้นก่อนนะครับวางมือถือลงพื้นก่อนครับผมครับ
วางมือถือยกน้ำนะครับ
ครับแต่น้ำครับแต่น้ำ
ไม่ได้ถวายครับหลวงตา
ไม่ได้ถวาย มือแต่น้ำมือแต่น้ำคุณลุงมือแต่น้ำครับผม มือแต่น้ำมือแต่น้ำครับ
สาธุครับผม
วางวางไม่ไม่เคาะครับไม่เคาะกระเป๋าวางลงพื้นครับวางลงก่อนนะครับครับวาง
วางไว้ครับวางไว้ ตามขอให้นะครับ
เห็นหลวงตาให้วาง
วางวางโทรศัพท์นะครับ
วางโทรศัพท์ครับวางโทรศัพท์วางโทรศัพท์
ไว้นะครับ
วางโทรศัพท์พี่
นะครับไม่เคาะนะครับ
มือมือวางโทรศัพท์พี่
เอาหมวกออกเอาหมวกออกแล้ววางโทรศัพท์ครับผม
ข้างหน้าไปข้างหน้าพี่
ครับเอาออกเลยครับ ครับผม
สาธุครับผม
แม่อยู่น้ำจับน้ำจับน้ำถวาย
ยายวางยายวายถวายครับผม
จับน้ำด้วยยายจับน้ำด้วยครับ
ถวายถวายครับผม
โอเคนะครับ
ยกถวายเลยยกถวายเลยครับ
มองหลวงตาเลยนะครับไม่ต้องก้มนะครับ
ยกน้ำถวายเลยครับ
ยิ้มเลยยิ้มเลยเอายิ้มเลย
ยกน้ำถวายยกน้ำถวายยกน้ำถวายครับ
ยิ้มเลยยิ้มเลย โอเคนะครับโอเคนะครับโอเค
เขื่อนเพชรครับ
สาธุสาธุ
ลูกแปดเหรอ
เดี๋ยวจะเป็นเขื่อนชลประทานนะครับ
เราก็แตะไว้ได้
กำลังปล่อยน้ำออกมาแล้วครับ
อ๋อ ยกน้ำถวายครับวางโทรศัพท์หลวงตา
เดินผ่าน ตรงนี้เป็น เป็นทางเข้าเขื่อน
ถวายนะครับวางโทรศัพท์ลงพื้นก่อนครับวางโทรศัพท์ลงพื้นก่อนครับผม
สาธุสาธุครับ ที่บอกว่าเมื่อเช้าไม่เจอตั้งแต่เช้าเมื่อกี้นี่เลยที่ศาลา ผมขึ้นไปที่หลังที่ผมไปก่อนหลวงตาไม่
นะหลวงตาจำได้แม่นเลย เขื่อนเพชรอันนี้
เพื่อนเพชรอันนี้
เขื่อนเพชรครับเขื่อนเพชร
เพื่อนเพชร เพื่อนเพชร นี่ไปแก่งกระจายแล้วนี่ไม่รู้
ไปเก่งกระจาย เขื่อนเพชรอันนี้ครับตัวนี้ครับ
อันนี้เพื่อนเพื่อน
ทางนี้เขื่อนเพชรครับหลวงตา
เพื่อนเพชรบุรี
วางโทรศัพท์ก่อนนะครับหลวงตาถึงจะเคาะหัวนะครับเอาใหม่ครับไปไปต่อใหม่ครับ
วางโทรศัพท์ยกน้ำ ไม่ต้องก้มมองหลวงตาเลย
ครับผมน้ำยกครับยกถวายนะครับน้ำยกถวายนะครับน้ำยกครับสิ่งที่ถวายยกนะครับ
ด้านหน้ายกน้ำไปรอเลยนะครับ
ครับผมยกครับยกน้ำถวายเลยนะครับผมสาธุสาธุครับผม
สาธุสาธุครับผม
ถวายเลยนะครับ ถวายเลยนะครับน้ำยกถวายเลยนะครับผม
ยกน้ำไปเลยนะพี่นะยกน้ำไปรอครับผม
ผ้าผ้าผ้าครับไม่เคาะ
เขาจะไม่เคาะแต่
ครับอย่าไม่เคาะนะครับวางวาง
วางไว้วางไว้
วางที่อื่นนะครับ ครับผม ยกน้ำครับขอบคุณครับ
เป็นเครื่องรางของขลังเป็นกระเป๋าสตางค์ที่
ครับผมยกได้ยกครับน้ำครับยกได้ยกถวายเลยนะครับครับผม น้ำยกได้ยกถวายเลยนะครับยกได้ยกถวายเลยครับครับสาธุสาธุครับ
เรา